คนที่มารับชมให้นะบ๊ายบายค่ะทุกคน ไม่มีนมก็เป็นสังขยานะคะทุกคนเป็นสังขยาใบเตย รักทุกคนเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ไม่ได้เข้าไปหาโค้ชด้วยเนื่องจาก รักทุกคนเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ไม่ได้เข้าไปหาโค้ชด้วยเนื่องจากว่า ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยกลับมาถึงก็ สลิปไปเลยสลิปอักลากทุกคน <laughs> ก่อนเลย ถึงแม้ว่าบางทีเราจะมีงานนู่นงานนี่แต่ สัญญานะคะแม่ไม่ดียัง เหมือนเดิมก่อนเลย ถึงแม้ว่าบางทีเราจะมีงานนู่นงานนี่แต่ สัญญานะคะแม่ไม่ดียัง เหมือนเดิมคนที่มารับชมให้นะบ๊ายบายค่ะทุกคน ขนมหวานต้องมี น้ำเย็นหรือว่ากาแฟ อ๋อรอแป๊บ ก็ เนี่ยค่ะ ก็ มีสุขร่วมสุขมีทุกข์ร่วมเสพเหมือนกันนะคะทุกคนอยู่ด้วยกัน ก็เลยเหมือนกับว่าเราก็ทิ้งเขาไม่ได้เนาะอย่างน้อยๆเราก็ ให้กำลังใจใช่ไหมคะทุกคนเนาะก่อนเลย ถึงแม้ว่าบางทีเราจะมีงานนู่นงานนี่แต่ สัญญานะคะแม่ไม่ดียัง เหมือนเดิมนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนแม่เมรีก็เนี่ยค่ะมาเติมพลังให้ตัวเองเนาะ ใครที่ตื่นแล้วก็โอเคค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณทุก แม่ของเพื่อนรักค่ะสมัยที่เรียนป เจ็ด ป หก ป เจ็ด ด้วยกันเนาะ แล้วก็เป็นเพื่อนรักที่ มีงานเข้ามาเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะพอดีไม่ได้ ไปหาเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งนอยกันนะ อันนี้เป็น ก่อนเลย ถึงแม้ว่าบางทีเราจะมีงานนู่นงานนี่แต่ สัญญานะคะแม่ไม่ดียัง เหมือนเดิม แม่ของเพื่อนรักค่ะสมัยที่เรียนป เจ็ด ป หก ป เจ็ด ด้วยกันเนาะ แล้วก็เป็นเพื่อนรักที่ ขนมหวานต้องมี น้ำเย็นหรือว่ากาแฟ อ๋อรอแป๊บ ไปงานขาวดำนะแต่ว่าขอเพิ่มพลังให้ตัวเองสักหน่อยทุกคน นี่ค่ะทุกคนค่ะ ปาตังโกนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนแม่เมรีก็เนี่ยค่ะมาเติมพลังให้ตัวเองเนาะ ใครที่ตื่นแล้วก็โอเคค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณไม่มีอะไรขึ้นนะไม่มีอะไรยอดอะไรขึ้นแม่เมรีก็ ยังสู้ต่อค่ะทุกคนสู้ต่อไปเนาะ แม่ของเพื่อนรักค่ะสมัยที่เรียนป เจ็ด ปหก ป เจ็ดด้วยกันเนาะ แล้วก็เป็นเพื่อนรักที่ มีงานเข้ามาเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะพอดีไม่ได้ ไปหาเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งนอยกันนะ อันนี้เป็น อืม ทุกคนที่มารับชมให้นะบ๊ายบายค่ะทุกคน นะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนแม่เมรีก็เนี่ยค่ะมาเติมพลังให้ตัวเองเนาะ ใครที่ตื่นแล้วก็โอเคค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณทุกนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนแม่เมรีก็เนี่ยค่ะมาเติมพลังให้ตัวเองเนาะ ใครที่ตื่นแล้วก็โอเคค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณมีงานเข้ามาเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะพอดีไม่ได้ ไปหาเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งนอยกันนะ อันนี้เป็น นะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนแม่เมรีก็เนี่ยค่ะมาเติมพลังให้ตัวเองเนาะ ใครที่ตื่นแล้วก็โอเคค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณแต่ว่า ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยกลับมาถึงก็ สลิปไปเลยสลิปอักลากทุกคน รักทุกคนเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ไม่ได้เข้าไปหาโค้ชด้วยเนื่องจากว่า ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยกลับมาถึงก็ สลิปไปเลยสลิปอักลากทุกคน ขนมหวานต้องมี น้ำเย็นหรือว่ากาแฟ อ๋อรอแป๊บ มีงานเข้ามาเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะพอดีไม่ได้ ไปหาเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งนอยกันนะ อันนี้เป็น นะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนแม่เมรีก็เนี่ยค่ะมาเติมพลังให้ตัวเองเนาะ ใครที่ตื่นแล้วก็โอเคค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณทุกรักทุกคนเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ไม่ได้เข้าไปหาโค้ชด้วยเนื่องจาก มาจ้ะทุกคนจ้ะ วันนี้ ก็ ยังไม่ได้เสร็จงานนะทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยว จะได้เนาะ เราก็รักเพื่อนมีความรู้สึกว่าเออ การสูญเสียของเพื่อนก็ ทำให้เราต้อง ดูแลเพื่อนหน่อยแต่ว่า ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยกลับมาถึงก็ สลิปไปเลยสลิปอักลากทุกคน ก็ เนี่ยค่ะ ก็เนาะอย่างน้อยๆเราก็ให้กำลังใจใช่ไหมคะทุกคนเนาะแต่ว่า ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยกลับมาถึงก็ สลิปไปเลยสลิปอักลากทุกคน <laughs> ไม่มีนมก็เป็นสังขยานะคะทุกคนเป็นสังขยาใบเตย แต่ว่า ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยกลับมาถึงก็ สลิปไปเลยสลิปอักลากทุกคน <laughs> ตลอดเลย ถึงแม้ว่าบางทีเราจะมีงานนู่นงานนี่แต่ สัญญานะคะแม่เมลียัง เหมือนเดิม มาจ้ะทุกคนจ้ะ วันนี้ ก็ ยังไม่ได้เสร็จงานนะทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยว จะปาท่องโก๋ขนมสดนะแม่เมลีก็ชอบ ชอบจิ้มแบบนี้ค่ะทุกคนจ้ะ อร่อยอร่อยมากเพิ่มของหวานให้ตัวเองก็หน่อยไปงาน ขาวดำนะแต่ว่าขอเพิ่มพลังให้ตัวเองสักหน่อยทุกคน นี่ค่ะทุกคนค่ะ ปาท่องโก๋ นะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนแม่เมลีก็เนี่ยค่ะมาเติมพลังให้ตัวเองเนาะ ใครที่ตื่นแล้วก็โอเคค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณแต่ว่า ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยกลับมาถึงก็ สลิปไปเลยสลิปอักลากทุกคน <laughs> การให้กำลังใจเป็นอะไรที่ดีมากนะทุกคน เหมือนกับแม่เมลีตอนนี้นะคะที่ ที่ยังเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็ เนี่ยค่ะ ก็ตลอดเลย ถึงแม้ว่าบางทีเราจะมีงานนู่นงานนี่แต่ สัญญานะคะแม่เมลียัง เหมือนเดิมก็ เนี่ยค่ะ ก็ ชอบจิ้มนมถ้า อืม มีสุขร่วมสุขมีทุกข์ร่วมเสพเหมือนกันนะคะทุกคนอยู่ด้วยกัน ก็เลยเหมือนกับว่าเราก็ทิ้งเขาไม่ได้เนาะ เราก็รักเพื่อนมีความรู้สึกว่าเออ การสูญเสียของเพื่อนก็ ทำให้เราต้อง ดูแลเพื่อนหน่อย ทานหวานหวานต้องมี น้ำเย็นหรือว่ากาแฟ อ๋อรอแป๊บ ก่อนเลย ถึงแม้ว่าบางทีเราจะมีงานนู่นงานนี่แต่ สัญญานะคะแม่เมรียัง เหมือนเดิม ชอบจิ้มนมถ้าได้เนาะ เราก็รักเพื่อนมีความรู้สึกว่าเออ การสูญเสียของเพื่อนก็ ทำให้เราต้อง ดูแลเพื่อนหน่อยอืม มีสุข